สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม GTAV เหมือนเดิมตามสเต็ปนะครับโอเค เรียนเหมือนเดิมอะวันนี้ต้องไปทำอะไรวะเนี่ย เอารถเราไปดีมาวะไม่ไม่ดีกว่า ขโมยแถวนี้ละ เดี๋ยวหาขโมยกัน แต่ว่ารถใครดีวะ ขี่ไปทำภารกิจนะ แล้วมันต้องไปทำที่ไหนวะยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับ อ๋อนี่ไงไปทำที่เอ็มนะไปหาไมเคิลนะ หลังจากไปปล้นร้านเพชรมาเงินได้หรือยังเนี่ย รอเลสเตอร์มั้งเฮ้ยเราได้เงินยังวะโอ้ยังยัง มีเงินอยู่พันเดียวเจริญพอแล้วซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวก่อนอื่นหารถก่อนแล้วกัน ขี่ไปอีกไกลอ่ะ อ่าใครบ่นอะไรแถวนี้วะ ฮัลโหลฮัลโหลเอารถคันไหนดีเว้ย เอ้ยเอาคันนี้ก็ได้สีขาว ใส่สีขาวเผื่อได้สาวมานั่งด้วย อะไรแบบเนี้ย <laughs> ไม่รู้เผื่อการพูดไปเรื่อยโอ้โหเปิดเพลงซะดังเลยลูกพี่ อ่าเนี่ยมาชนละเจิมก่อนเจิมเจิม อีกนะเว้ยต้องรีบไปทำภารกิจ ไม่ขึ้นอยากให้เราไปทำอะไรวะรอบเนี้ย เราน่าจะต้องไปปล้นอีกมั้งนะ เฮ้ยนั่นมันรถขนเงินหรือเปล่านะใช่ปะ เฮ้ยจอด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 เดี๋ยวครับลูกพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยจอดจอดจอดก่อน จอดก่อนจอดก่อน
Step on it. We got a visitor.
เอาเว้ยเอาเว้ย เอาชิบหายมันไปแล้วดีกว่า รอก่อนครับรอก่อน หายทำไมเราไม่ยิงมันก็จบจบ โอ้ยต้องตามล่ามดิเว้ยเฮ้ยโอเคมีอูซี่อยู่มาดิ อูซี่มาแล้วจ้าหนูน้อยปั๊บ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  เอ้ย ไม่ได้วะ เฮ้ยข้างหน้ามีรถข้างหน้ามีรถ นี่ slow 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 slowmobile เปล่าเอ้ยแต่เล่นมุกอะไรวะเนี่ย มันไปนู่นแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วยากกว่าเฮ้ยจอดจอดจอดโอเครถบรรทุกขวางโอเคขวางไว้ ตาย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 ว่าโอเคตายโอเคนี่ตาย เอายิงไอ้นี่ต่อ สงสัยต้องมีตำรวจได้มั้งเนี่ย เอ้เดี๋ยววนรถกลับมา นี่เปิดไงวะเนี่ย อ๋อนี่ไงได้เงินละโอเคลงกัน เฮ้ยตำรวจอย่าเพิ่งยิงดิ โอเคได้เงินมาห้าพัน โอเคหนีแล้วครับเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย เราเปิดเพิ่งเกิดเกมมาจะมาตายไม่ได้อ่ะเรียบร้อยล้อแตก หาวอแล้วชิบหายแล้ว <laughs> เฮ้ยลีกหน่อยลีกหน่อย โอ้ อะไรวะเนี่ย อ๋อมากันเต็มเลย แป๊บนึงครับลูกพี่ โอ้ย ไหนเราต้องเปลี่ยนรถแล้วดูอยากส่งพลังงานได้ ไม่งั้นเราแตกแน่นอนนะครับอ่ารถคันสีดำจอทำเตียอะไร ลีกน้อยลีกน้อยลีกน้อย ลีกน้อยเว้ย เรียบร้อยแตกนะครับ เปิดมาก็ตายเลยเหรอวะ โอ้ เอ้ยเดี๋ยวดูเงินก่อนว่าคุ้มหรือเปล่าได้เงินมาห้าพันเมื่อกี้โดนหักไปเท่าไหร่โอเคสามร้อยยี่สิบ เราใช้ได้โอเค ตายแล้วเกิดใหม่อะ มาตั้งใจยังไงโฟกัส login ได้ยังเนี่ยเฮ้ย เราต้อง login แล้วเนี่ย หารถกันก่อนนะเหมือนเดิมเลยเอาคันนี้ก็ได้เอ้ยนี่มันแท็กซี่ไม่ไม่ค่อยเร็วอ่ะ อยากได้รถที่มันเร็วๆหน่อยอ่ะ คันไหนเดี๋ยววะ หาแป๊บหาแป๊บเดี๋ยวขอหารถก่อนนะครับเฮ้ยนี่ไงเนี่ยคันนี้ก็ได้ เออคันนี้แหละ เออคันนี้ก็ใช้ได้ งัดเลยแล้วกันกู เฮ้ยอย่าร้องดิอย่าร้องดิโอ้โหหิวนมหรือไงล่ะ ร้องทำไมในรถ ไปรีบขับกันดีกว่า ก่อนจะมีคนแจ้งไง จริงเลยครับดิ้งหน่อย ต้องรีบไปรับเมียครับไม่ใช่ต้องรีบไปทำภารกิจ ภารกิจพิชิตใจเธอเออโอ้โห โอ้ยเซ็งเว้ยเปิดมาก็ตายเลย นี่อัดคลิปแต่ละรอบนี้ไม่ได้โชว์โหดโชว์อะไรเลยนะมาเล่นเกมนะเอา ใครมาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคือบอก thank you โอ้ยรถเยอะจังทางด่วน อีกหน่อยจ้าอีกหน่อย ขอโทษ แท็กซี่นะ อีกหน่อยนี่เราต้องไปแบบ หาเงินจากแท็กซี่เปล่านะแล้วก็ไปปั่นคริปโตนะ รวยๆโทษครับโอ้โห ชนนิดชนหน่อยทำไมบ่นไปได้แค่กระจกแตกเอง เจอกันครับเจอกัน อีกหน่อยครับอีกหน่อยมือใหม่หัดขับเนี่ย หัดขับจับพวงมาลัยอ่ะรู้อยากเปล่า โอ้ยรถเต็มเลยเว้ยเอ้ยลิงหน่อยเว้ย ผมครับ ลิงหน่อยครับลิงหน่อย อ๋อทำไมทางมันโคตรโค้งอย่างวะ อ้าว แล้วเราเลี้ยวไปทางข้างบนได้ป่าวะ แล้วเราก็อ้อมไปเลยโอ้โหทำไมมันพาเราอ้อมในแผนที่ ที่มันยังพาเราไปทางลัดอยู่เลยไม่ใช่หรอนี่มันไกลขึ้นกว่าเดิมนะ อ่าขับย้อนสอนแล้วแล้วนะ อ้าวเฮ้ย เรามาผิดทางเหรอ หรือว่าเราต้องเข้าทางนี้วะอ๋อนี่ไงเราต้องเข้าทางนี้ เดี๋ยวมาถูกทางแล้ว โอ้ โหสปีดสปะไปหมด นี่ขนาดไม่ได้เมาเนี่ยนะ เฮ้ยแทรกกลางเลยนี่เป็นไงไม่โดนหรอก ทีงี้แหละไม่ชนนะ ไฟเขียวแล้วไฟเหลืองก็ผ่านไปได้ไฟเหลืองไปว่าไปได้อีกนิดนึงครับ เอาแช่เรียบร้อยสวัสดีครับผม ตายปะข้างในผมไม่ตายโอเค อีกหน่อยครับอีกหน่อย เราคงจะบ่นนะเราไปขวางมันตอนไหนวะ ฮึพูดอะไรวะแย่ถึงแล้ว ขับมาสไกลเลยเพื่อมาบ้านไมเคิลแต่กำลังเต้นชุกูชิก้าอยู่มั้งอ๋อนั่นไมเคิลแจ็คสันเนาะดีจ้าไมเคิลนะเราก็แปลกนะใส่เสื้อกล้ามมาเลย
Oh,
ว่าไง
hey, there you are.
เอ๊ะ นายมาแล้วถึงไหนแล้วอ่ะ
So, we all good?
เราโอเค นะ
Hell yeah, we all good. We did it.
ก็โอเคอยู่ แล้วเราทำได้แล้ว
Yeah, you fucking A right we did.
เนี่ย ได้เลยถูกของนาย
So, here's the shot.
เอาละดื่มซะ
Lester's offloading the gems.
เลสเตอร์กำลังขนพวกเพชรออกไปเขารู้จักคนจ่าย
He knows a guy. Get us fifty cents on the dollar.
สิบเซนต์ต่อดอลลาร์
<laughs> Hell, we might actually have a little spending money left after we pay off that psychotic Mexican motherfucker.
เรา มีเงินเหลือนิดหน่อยนะ หลังจากจ่าย ให้เม็กซิกันบ้าเรื่องนั้นแล้ว
Whew, cheers.
ดื่มซะ
So that's that, right?
I hope so.
ตามนั้นถูกไหมโอ เค
The whole job.
งั้นแหละงานทั้งหมด นี่
Everything about it. Anyone who knows your file,
ถ้าใครก็ตามที่รู้เรื่องของนาย
what is wrong with you?
เป็นบ้าอะไรของมึงวะ
Davey, long time no see.
เดวี่ ไม่เจอกันนาน นะ
And what about Trevor?
แล้วเทเวอร์ล่ะ
If that fruitcake realizes, no, no, finds out you're alive, you are D O N E fucked!
ไอ้นั่นมันจำ ได้ ว่านายยังไม่ตาย
Hey, don't worry about Trevor.
นาย ซวยแน่ ไม่ต้อง ห่วงไอ้เทเวอร์
Trevor's dead.
หรอกนะ
Gotta be.
อย่าห่วงเลย
Besides, I didn't have nothing to do with it.
นี่อย่าง ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ใช่ไหม
Whatever the hell it is you're talking about.
ไม่ว่าจะพูดอะไรก็เถอะพูดไปเถอะงั้นเหรอ
The criminals are believed to escape with millions
อาชญากรที่เชื่อว่าได้หลบหนีไปพร้อมกับเพชรมูลค่าสูง
Oh, hey.
และเครื่องประดับ
Story had a lucky escape when thieves ran straight into him.
อัลเบิร์ตสตอรี่โชคดีที่หนีมา ได้หลังจากที่กลุ่มโจรมัน
Doing my job, and I say to this guy,
ปล้น ผมทำงานของผมเลยพูดว่าเฮ้
move these bikes.
ขยับมอเตอร์ไซค์ไปหน่อยได้ เปล่า
I don't know anything about that.
มันไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
And this other guy runs out of the shop. He pushes me over and says something like,
แล้วผมก็ผลักเออผลักผมลงนะ
thousands of things every day.
เออวันหนึ่งนายไม่เรื่องให้ลืมเป็น ร้อย
Make sure this is one of them.
อย่างน้อยก็หมายถึงเรื่องนี้ด้วย
Pretty scary.
นั่นเป็นอะไรที่น่าขนลุกมากเลยตัดกลับไปที่สตูดิโอครับผมอ๋อกำลังเพชรกัญญาอยู่นี่ว่า
You wanna get lit now, sugar?
อยากจะต่ออีกสักยกไหมล่ะจ๊ะ
Tre-
เออ เทเวอร์เทเวอร์
Trevor, baby, you wanna you wanna smoke up now?
อยากจะอยากจะทำอะไรอีกไหม
Do it, Johnny. Don't do it.
อย่าทำแบบนี้นะจอห์นนี่เทเวอร์
Trevor! You been with my girl again? I'm speaking with you, asshole!
มึงไปเอากับผู้หญิงของกู
Don't do it, Johnny.
กำลังพูดอยู่นะเว้ย
I told him, Trevor. I told him.
บอกแล้วเขา ผมบอกเขาแล้ว
We all get high! We all get high!
ทนไม่ไหว แล้ว
But that don't make it right!
ทนไม่ไหวแล้วมันไม่ถูกนะ
The crystal has got us, babe, but that don't make it right.
ไปซะ
Don't make nothing right.
นี่มันไม่ถูกนะมัน ไม่ถูกเลยซะนี่
Not what you done with me.
I'm telling Johnny, leave it.
เราเลิกกันแล้วไม่ใช่เหรอ
I ain't leaving nothing.
ไม่ไปไหนทั้งนั้นอ่ะเทเวอร์
I'm talking to you, motherfucker!
กูพูดกับมึงอยู่นะไอ้เวน
Are you? What were you saying?
อ้าวเหรอ พูดว่าอะไรนะ
Fucking my girl, man, it's wrong.
มึงเอากับผู้หญิงของกูใช่ป่ะ
Well, I gotta fuck someone.
อ๋อ
You want me to fuck you instead?
ถ้ากูต้องเอากับใครอ่ะ
Is that the problem here?
อยากให้เอากับมึงกันเหรอ ไม่ติดใช่ป่ะ
Take off your pants, cowboy.
งั้นมึงก็ถอดกางเกงมา ดิเอ้ย
Let's, let's fuck.
เรามาเออเพชร กัญญานี่หว่า
You think this is funny? Get them off!
มันตลกได้ไงวะถอด ออก
I told him to leave it, Trevor. I told him, leave it.
ฉันบอกเขาแล้วว่าให้เขาเอาไป
Leave it.
Shut up, Ron.
ปากก่อนร้อน
I'm about to fuck me a meth head, ain't I, cowboy?
กูกำลัง จะ จัดการกับ ไอ้นี่กันนะ
Get my boy sucked from his toothless gums, huh?
ใช่ไหมพอ คาวบอย ถอดกางเกงดิวะ
Fuck you, Trevor.
Oh.
ไปตายใส่เวร
I still love her.
กูยังรักเธออยู่
Cowboy, hey, I know.
เอาละพอคาวบอยเฮ้ย
Come on.
กูเข้าใจนะไม่เป็นไร
I don't mean nothing by it, man.
เงียบก่อนเงียบก่อน
I just,
ไม่ได้ตั้งใจว่านะ
I know.
I messed up.
ฉันแค่ฉันแค่
I know, cowboy. It's okay, man.
กูแค่ทำพลาดไปไม่เป็นไรหรอก
Give me a
โอ้ฟังนะฟังนะกอดกันหน่อยนะ เออรักกันรักกัน มันลงนรกไปซะเออโดนนี่เป็นไงไอ้เวนไอ้เวนไอ้เวนนี่เป็นไงล่ะกินไปดิ
Who the fuck are you speaking to?
อร่อยเปล่าล่ะ
Who? Who? I'm talking to you, huh?
หืม มึงรู้หรือเปล่าว่ามึงพูดกับใครอะ
Fuck!
ไอ้เวน
Johnny! Next time, don't get in my fucking face!
ตอนนี้อ่ะคราว หน้าอย่าเสนอหน้ามา อีกนะ
I just saw a fucking ghost and I gotta hear your crap!
ถ้าเห็นวัดเสนอหน้ามา อีก
Get up!
มึงตายอีกนะลุกขึ้นเดี๋ยววะ
Fuck you then!
แล้วก็ไปตายซะเว้ย
Wait.
อ้าวเรียบร้อย คงไม่ตายมันโดนแค่นั้น อย่างน้อยเมียก็ยังรักอยู่ไปตายดิวะ
Now we gotta speak to Johnny's recently bereaved brothers.
เอาล่ะเราไปหาจอนนี่กันดีกว่า ไอพี่น้องคู่นั้น เราต้องเป็นคนขับเหรอ <coughs> ในที่สุดก็ได้เล่นเป็นเทเวอร์สกี แล้วเราต้องไปไหนวะ อ๋อโอเคไปเก็บเก็บ seed เก็บ seed เป็นไร่องุ่นเหรอใช่ป่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะเฮ้
Wait! This ghost I saw.
ผีที่กู บอก
His name is Michael Townley.
ไมเคิลทาวลี่
Sounds like he's living in Los Santos.
มึง รู้จักป่าวะดูเหมือนมันจะอยู่ในลอสซานโตส
Find him.
หาตัวมันไม่เจอจริงเหรอ
Really? Uh,
เออ
my cousin's there, but
ผมมีญาติอยู่ที่นั่นนะแต่ ไม่รู้ว่า
I don't...
Find him, Wade!
<coughs> หามันซะ เวท
Does this mean I don't have to come see the bikers?
แต่ว่าฉันไม่ต้องไป หาไอ้พวก
We're in a hurry, but not that much of a hurry.
biker เลย ใช่ไหมเรากำลังรีบ แต่ไม่รีบขนาดนั้นหรอก
If we bury Johnny in the desert and then
แต่ถ้าเราฝังจอห์นนี่ในทะเลทราย และปิดปากเอซี่ตัวแสบของนายอ่ะ
Ashley was in, then they don't need to find out about it.
เป็นไงวะ พวกนั้นไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องนั้นหรอกนะ
You think it's clever to disrespect women?
คิดว่าเจ๋ง เหรอที่ดูถูกผู้หญิงอะฮะ
Disrespect?
ดูถูกอะไร
What?
ผมไม่ได้ดูถูก
I wasn't disrespecting. I was just saying we should kill her.
ผมแค่มองว่า อยากจะฆ่าเธอ นั่นเอง อืม
You called her a bitch!
เรียกผู้หญิง ว่าไอตัวแสบมันเหรอ
Ain't you got a mother?
มึงไม่มีแม่เลยไง วะใครก็
Everyone's got mothers, at least one.
มีแม่ทั้งนั้นแหละ อย่างน้อยก็มีคนนึง ไม่เหมือนเมียมีได้หลายคนเนี่ยป่ะเกี่ยวอะไรวะ <laughs> เมื่อไหร่ถึงวะเนี่ย
The bikers are meant to be over by the farm on the right.
พวก biker มันน่าจะอยู่ในฟาร์มนะ เออมาถึงแล้วนะ ไหนว่า biker
Whoa, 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 whoa.
ว้าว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 เย้เย้เย้เฮ้
Hey, you seen Ashley? Johnny's looking for her.
เห็นมันกำลังตา
Well, you know, as a matter of fact, I just did, just ten minutes ago.
มหาเธออยู่ โอ้นายรู้ไหม
Yeah, I saw her on the end of this penis here.
กูเพิ่งทำ อะไรเมื่อกี้ เมื่อกี้กูเพิ่ง เอากับเมียมาอยู่ไงล่ะ
Now, Johnny ain't gonna be cool if you messing with her again.
อย่าไปยุ่ง กับเธออีกนะเข้าใจป่ะอ๋องั้นเหรอ
Oh, really? Well, you don't think so, huh? Well, why don't we just ask him then, huh?
ถ้า จะยุ่งแล้วจะมีเหรอวะทำไมไม่ลองไปถาม มาดูดิเฮ้เฮ้เฮ้คาร์บอย
Hey, hey, cowboy, you mind that I fucked your old lady?
คิดว่า เจ๋งไงวะฮะ
Sorry. What was that?
โทษทีพูดว่าอะไรนะ
What? What? No, no,
อ๋อไม่เหรออ๋อโอเค
you don't mind? Oh, because you're a dead man, and the only sentient part of you left is this little bit of brain and the gristle on the end of my boot?
ไม่เป็นไรป่ะ อ๋อเพราะว่า มึงตายแล้วไงล่ะ มีแค่เศษเนื้อติดที่รองเท้ากูเอาไปซะโช เว่
Well, thank you very much, cowboy.
เจอเจอ เจอเจอเจอขอบใจนะไอ้คาร์บอยเอ้ย
Bullshit! Oh, I like it, denial.
โอ้โห ถูกใจเลย เดียวเนี่ย
That is first part of the grieving process, brothers.
นั่นแหละความ รู้สึกแรกคนที่โศก เศร้าเลยเพื่อนเอ้ย
Now let's all hold hands, huh? Well, looks like you got something you want to say, huh?
เอาละเรา มาจบเรื่องนี้กันดีกว่า
You got something you need to say?
อยากจะพูดอะไรอีกไหม
This better be bullshit.
อยากจะพูดอะไรหรือเปล่า
Oh, where are you guys going, huh?
มันโง่ยิบหายเลยอ่ะ
Let's go, ladies!
มันจะขี่เราไปไหนวะนะ อ้าว ขี่หนีเฉย
If that van takes us back to the camp, this area ain't gonna have a biker problem much longer.
แล้วเราก็ต้อง ตามเนี่ยนะ มันน่า จะกลับไปที่แคมป์นะ เราต้องขี่ตามมันไปก่อนนะมันขี่ไปได้ไม่ไกลหรอก เราไม่ต้องยิงใช่ป่ะแค่ขี่ตามไปใช่ไหม แค่ ขี่ตามไป
The van's got a pass, but the guys on bikes can go.
เอาไอ้โอ้ โห
Did you see the look on their faces?
คนลอยมาเห็นหน้าพวกมันไหม
We scared them, didn't we?
เราทำมันกลัวหัวหดเลยล่ะ
Yeah, thank fuck we didn't make you for the harmless idiots you are.
ใช่ ขอบใจพวกมันที่ไม่เล่นไอ้โง่นั่นนะฮะ
You need some seat belts back here,
นาย คาดเข็มขัดก่อนนะ
or something.
หรือหาเชือกอะไรมามัดสักอย่างอะ
I only keep things in the back I don't mind losing.
ข้างหลังฉันไว้ ใส่แต่ของไม่จำเป็นนะฮะ
Oh.
อ๋อ แอบด่าทั้งอ้อมแล้วมันอะ อ๋อเล็งยิงได้นี่หว่าอ่ายิงสักหน่อยแล้วกัน จะได้รู้ว่ากูแบบมาโหด
Sharp left!
ยิงไม่โดนแล้วเว้ย เลี้ยวซ้ายแล้ว
I can't see us taking out all the bikers' disco, boss.
ยิงไม่โดน ชนได้บอกว่าวะ เออ เออเนี่ยร้อยตาย อีกคนนึงเลยอีกคนนึง โอ้ ย
Taking out all the bikers.
Next time you fall out, make sure you die.
เรียบร้อย ขี่ใหม่ปะเนี่ย เอาแล้วเวทไปไหนวะ ไปมาดิขึ้นรถแล้ว <laughs> มันไปไกลแล้ว โอ้ยขึ้นรถเร็วเฮ้ย เออภารกิจเฟลซะเริ่มใหม่ซะกู เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
Damn it, lost.
นั่นไงว่าแล้วอืม ตามสเต็ปที่ร่ำเรียนมาเหมือนเดิมนะครับ <laughs> แล้วขี่ยังไงรถคว่ำมันเนี่ย อ่าลองอีกครั้งหนึ่งแล้ว
All right, we follow the van back to the rest of them.
เอาล่ะ ตามเลยรถตู้เดินไปเหมือนเดิมนะโอเค
Then the Lost for good.
อันนี้ก็ตั้งใจหน่อยนะหนุ่มๆ เออ ยิง
You got him! Yeah.
ยิงพอเป็นพิธีโอเค ตาย
Two makes a set.
อ่าที่เหลือก็ขับรถไปแล้วกัน
Hi! Whoa. He didn't see that coming.
All righty, Roo. Now we just sit on this guy till he gets to them.
เราก็ตามไอ้พวกนี้ไปก่อน
Did you see the look on their faces?
มันจะตาม หา มันจะพาเราไปหาที่แก๊งพวกใหญ่อะ
We scared them, didn't we?
อ่านแล้ววะเนี่ย
Yeah, thank fuck we didn't make you for the harmless idiots you are.
ไปเลยตาม ไปเลยโอ้ โห เย่ ตามไปเลยอย่าให้รถคว่ำล่ะ
Seatbelts back here,
โอ้โหโว้โว้โว้
or something.
I only keep things in the back I don't mind losing.
โอ้ยมัน แคมป์มันอยู่อีกไกลปะวะ
Oh.
อ่ายิงพอเป็นพิธี
Maybe you should hold off shooting the van.
อ่ายิงไปยิงไป
Aren't we meant to be letting the van run?
ยิงไปก่อน
You gotta slow it up, man. That's a sharp left.
โอ้มันเลี้ยวซ้ายไปแล้วว่ะเพื่อน
Uh, I can't see us taking out all the bikers' disco, boss.
มาเลี้ยวตามมัน ไปโอ้ข้างหน้ามีรถบรรทุกโอ้เย่
I mean, there'll be some by the airstrip and some over, you know, by that.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ยรถจะคว่ำอีกแล้วนะ
Not today.
โอ้ยเพื่อนมันบ่นอะไรวะเนี่ย ไม่ได้อ่านเลยมันจะขับรถเออเย่
Their time will soon be upon
ขับมาทางนี้ก่อนแล้วเฮ้ยตัวอะไรน่ะโอ้แมวหรือเปล่าเฮ้ยจิ้งจอกดิ
The van won't get there if we shoot it too much. Hold off till we get there, right?
เออ ยิงขู่ไม่ เฉยๆอ่ะ ให้รู้ว่ากูไม่ได้มา เล่นๆไงเพื่อนอ่ะ
You keep left. We might be able to jump across there.
อ่ายิงพื้นดินยิงอะไรก็ได้ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ยเฮ้ย ไอ้ข้างหน้าโอ้โหรถอะไรเนี่ย แปลงร่างเป็นออปติมัสพรามหรือไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นมันทามฟอร์เมอร์เปล่าวะ คนละเรื่องนะ จี ที เอ นั่นน่ะ แล้วเราไปพูดถึงเรื่องทรานส์ฟอร์เมอร์ทำไมนะ
Which of you tweaked out imbeciles wants to kill some bikers?
อู้ยเมื่อไหร่ถึงว่า
I got that thing with
ฉันมีบางอย่างที่อยู่ในลอสซานโตสนะ
You know I'm not that good with, uh...
นายก็รู้ว่าฉันไม่เก่งเรื่องแบบเฮ้ยหยุดพูดได้แล้ว
Where your boys at?
พวกของมันอยู่ไหนวะ สงสัยต้องตามมันแบบสักพักแล้วมั้งนะ
Right on top of them.
ใกล้ถึงแล้ว จริงหรือเปล่าขี่มาตั้งไกลแล้วนั่นนะ
Where we going? Come on.
เราเราจะไปที่ไหนวะเร็วเข้าเดี๋ยววะ ขี่ไปแบบไร้จุดหมายเลยเราตอนนี้
That's it. Lead us back.
เออพาแล้วกลับไปกลับมานะดูดูดิดูดิมันกำลังจะจอดแล้วเว้ย มันกำลังจะหยุดแล้ว อ้าวเฮ้ยหยุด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 
Fuckwits. Daddy's going
เอิงพูดมันไว้ ว่าพ่อขอลุยงานก่อนนะ ไหนล่ะ โผล่ก้นออกมาดิวะเออโผล่มาดิ เออโผล่มา กูบอกให้โผล่มาเออตาย น่ามีอีกบานเลย ตบก่อนแล้วกัน นี่ปืนลูกซองระยะไกลรู้จักปะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ย บุกเลยบุกเลย ยิง อ่ะขอใช้เอ้ยหลบหลังรถกันแล้ว มาหลบก่อน อ่าโผล่หน้าออกมาดิเฮ้ย พุ่งเข้าไปเลยเฮ้ยหวัดดีจ้านี่ headshot หวัดดีหวัดดีหวัดดี หวัดดีตาย ยังมีข้างหลังอีก เราโดนล้อมบอกว่าเนี่ย โอ้เราโดนล้อมอ่ะ เออเจริญแล้วปืนลูกซองยิงระยะไกล โอ้โหแล้วมันบาบานกันเลยเฮ้ย ตายดิตายตายตายขับรถไปเออตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยระเบิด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  เฮ้ยระเบิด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 โอเค อ่ายืนทำเตี่ยอะไรเนี่ย ขอปืนหน่อยแล้วกัน เอเคป่าวะโอเคไปได้ อ่าระเบิดแล้ว หลบก่อนหลบก่อน อ่าวัดดีจ้านี่มีแล้วมาเด้ ออกมาหน่อยเว้ยปั๊บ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 แตก
You people! I'm wiping out my whole
ได้อยู่ได้อยู่อ่ายังไม่ตายยังไม่ตายเออห้าวเลยโดนไปนะ อ่าไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่โดนไอ้นี่โดนไอ้นี่มีเรื่องละหมดยังหมดยัง หมดยังโอเคตรงนี้มาละ เดี๋ยวทางขวาทางขวา
I'm fucking you.
มึงสวยกันแล้วนะเออต่อเออต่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 อตายยังต่อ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  อ้าวไม่ตาย อ่ากูจะตายแทนเออชิบหาย โอ้โหแล้วมากันบานเลย มาแล้วจะตายยิงแล้วนะ ลบก่อนแล้วกันลบก่อนแล้วกัน อ๋อยังไม่ตายนะเว้ย <laughs> เกือบแตก เดี๋ยว reload กัน reload กัน เฮ้ยมันมาอีกแล้วนั่นน่ะ เราต้องไปเอาเลือดกัน โอ้แล้วเราวิ่งใกล้ถังแก๊สด้วย มันจะระเบิดใส่เราเปล่าวะเนี่ยอย่านะเว้ย เอ้ยตาย ไอ้นี่ไงยายายาโอเคโอเครอด มาดิวะแต่ยาละขอห้าวหน่อยละ
It was just
หนีไปไหนวะ มาดิเฮ้ย กำลังตื่นเต้นอยู่เลยนะเนี่ย ไปไหนแล้ววะเนี่ยเออยิงซะไม่ปานี้แล้วครับ ที่เหลือมันไปไหนวะ
Snacks?
เอาขนมหรืออะไรก็ได้มาให้กูหน่อย
No! Get in the fucking truck!
ดิ หิวเว้ย เฮ้ยตัวมันอยู่ข้างบนเหรอ หาแป๊บหาแป๊บ เอาให้เราเหนื่อยเราเหนื่อย ไปไปเดี๋ยววะ มันอยู่ไหนวะ
Fall back, brother! Fall back!
ไปไปซะเทเวอร์ อ้าวอยู่ไหนวะเนี่ย ชั้นบนเหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงเห็นแล้วแล้ว เห็นแต่หัววะยิงไม่โดน เราจะหาเราจะขึ้นไปหามันได้ไงวะ หาแล้วยังไงวะเนี่ย ทางนี้อ่ะอ่าวิ่งหลบมุมมานี่ก็ได้ เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรวะน่ะ ตายปะเอ้ยตายน่าจะตายแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว แต่ยังไม่หมดอีกเหรอ เวลาเราเป็นเตี่ยอะไรทำไมเหนื่อยง่ายจัง ค่อยๆวิ่งแล้วซะ หมดแล้วใช่เปล่า ตรงนู้นมีอะไรวะ แล้วเพื่อนเพื่อนเราสองคนมันไปไหนวะที่มาด้วยกันกับเราเมื่อกี้ เอ้
Wait!
ย เวท
What are you still doing here?
ทำอะไรอยู่เนี่ย
I said go find a fucking ghost in Los Santos, all right?
ก็นายบอกว่าให้หลบไม่ใช่ เหรอ กูบอกว่าให้ไปล่าผีที่ลอสซานโตสกันล่ะ
You looking for motivation? And get me some sticky bombs!
เอา sticky bomb ให้หน่อยดิ แต่ว่า sticky bomb เราต้องเอาเองใช่ไหมเนี่ย อันไหนล่ะ sticky bomb อะมาดิ อ๋อต้องขี่ไปนู่นก่อน อ่าแล้วจะมาชนกันทำไมล่ะโอ้ย <laughs> มีสองอันก็ชนกันได้
Me.
อะ
Ortega lives near here. Let's go see him.
It's one thing messing with tweaked out bikers, but the Aztecas? Man!
เออ
The Aztecas. It's just a name.
เอสทาคานี่ไงล่ะเราต้องไป
Is he Illuminati as well?
หาพวกมันก่อน
And a wacky? Huh? One of those lizard people?
เอาแค่ ชาร์จแต่รู้จักป่ะ
I got this Chinese contact you can meet at the inn. He'll buy all the meth we can cook.
เออพอ ดีฉันมี นักธุรกิจคนจีนนะที่สามารถ
Our enterprise ain't just about meth.
ติดต่อได้
It's about guns, too. The Aztecas control the guns, so we're taking them out.
มันเกี่ยวกับ เรื่องปืนด้วย เราต้องไปพบกันเบา หน่อยอะรู้จักป่ะ นะ แต่มานี่ทำไมวะ มาหาเรื่องมันเหรอ ยังไงแล้วนะ
Trevor?
เอเวอร์
No, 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 no.
อ๋อไม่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  ยังไง
Come on, come on, come on!
ไปดิไปดิไปดิทำเตี่ยอะไรวะเฮ้ย ไปอีก เออขอให้มีความสุขนะเพื่อนแต่ข่าวว่าร้อนไหมเหรอเออเดี๋ยวทำให้หายร้อนไปเลยไปเลยไปเลย เรียบร้อยเออ เป็นไงล่ะ สบายตัวป่ะ
What the fuck, Trevor?
ทำหอกเตียเลยนะ
This
เฮ้ย
is the fuck, my soggy friend.
ก็หอกนี่ไงล่ะว่าล่ะสันนี่ล่ะ
You are out of business.
ธุรกิจของแกจบแล้ว
The Lost M C are out of business.
เกี่ยวกับลอดเอ็มซี
The guns and crank in this area
หมดแล้ว ไม่เหลืออะไร แล้ว
go through Trevor Phillips Enterprise, or they ain't going.
ตกปืนอะไรก็ตกไปของเทเวอร์ฟิลิ ปเอ็นเตอร์ไพรส์แล้ว มันก็บอกลา ได้เลยเธอไม่ทำงั้น
Saying something don't make it true.
บอกที่ว่าไม่ใช่เรื่องจริง
Ah!
เฮ้ย
You get the picture.
I go away, man, but my people...
มึงมีรูปหรือ เปล่า เออเดี๋ยว เดี๋ยวหนีไปให้
Think about it. I always let you operate.
ลองคิดดูสิ
I didn't have to.
เออเดี๋ยวผมจะร่วมมือครับผมจะ ไม่
He's looking at me.
ขัดขืน หรอก
The shot callers ain't gonna be happy.
อย่าเอาปืนเอาจ่อผมเลยผม ขอร้อง
I don't like the way he's looking at me.
เฮ้ยผมไม่ชอบวิธี
I thought you was crazy, man, not stupid.
การที่คุณแบบใช้กับผมเลยตอนเนี้ย
I think he gets it. The Aztecas is an international enterprise.
อ่า ฉันว่า เขาเข้าใจแล้วนะ ของทุกอย่างจะตกไปใน
You sure you want to do this?
การ ควบคุม
We was always cool.
ของคุณไว้หมดแล้ว โอเคเข้าใจแล้วใช่ เปล่า
Think about it. They're gonna greenlight you after this.
ลองคิดดูสิ ลองคิดดูสิยังไง ยัง ไง
He's looking at me. I go away, man, but my people.
มองหน้าก็ดี วะ คนของผมเออ ยังไงยังไง
I don't like the way he's looking at me. I always let you operate.
โอ้ย
I didn't have to.
ผม เข้าใจครับ ผมเข้าใจ เข้าใจจริงหรือเปล่า
I think he gets it. The shot.
เออตายซะ โอ้
Oh, that feels
โอ้จะรู้สึกดีแล้ววะอ่ะ
better!
สุดท้ายก็ต้องฆ่าวะ
I guess he don't run nothing no more.
เห็นว่าเขาคงไม่ได้คุมอะไรแต่อะไรแล้วตอนนี้ ไปขึ้นรถกัน ไปไหนไปเนี่ยนะ ไปบ้านรอนเหรอ รอนสั่นหรือเปล่า
This is an unprecedented turn of events.
เออ เป็นเหตุการณ์
I always said I was gonna take...
ที่ข้าไม่รู้สึกจะบรรยายเลย ล่ะเออโอ้ว้าวว้าวว้าว
Look out! I always said I was gonna take over.
ฉันเคยบอกแล้วไง
<laughs>
ว่าเราจะมา
People say all kinds of stuff when they're three days into a smoking party.
รับช่วง ต่อธุรกิจพวก นี้
You calling me a bullshitter, friend?
นายมาว่าฉันได้ไงอ่ะ
Clearly not. No way.
ก็ไม่ได้ว่านะ เอาจริง
You're a man of your word, as evidenced by said events.
ไม่เชิงอ่ะ นายรักษาสัญญาอยู่แล้วตามที่เห็น
If I say something is going to happen, it's going to.
ถ้าฉันบอกว่า
Maybe not today or tomorrow, but as soon as the moment is opportune.
จะมีอะไรเกิดขึ้นมันก็ต้อง เกิดขึ้น ไม่พรุ่งนี้ หรืออีกหลายวันมันก็ต้องเกิดขึ้นเข้าใจแล้ว
Understood. Yes, sir.
ครับท่าน
If I say I'm fucking dead, then fucking dead I am.
ถ้าพวกเรา กำลังจะตายกันหมด
I'm not gonna raise my balding head on a beach in ten years' time saying, all is well.
พวก เราก็กำลังจะตาย เข้าใจเปล่า
Is this about the ghost?
อ่าเข้าใจครับท่านนี่มัน เกี่ยวกับเรื่องผีเปล่า
Michael fucking Townley, yes it is.
ไมเคิลมันยังไม่ตายล่ะ
Oh, you told me about him, your old running buddy.
นายบอกฉันแล้ว
And who is the other one?
Brad
เพื่อนเก่าที่เคยไป ปล้น ใช่ เปล่า
was the other one. He's locked up in a federal penitentiary.
เฮ้ยอีก คนนึงต่างหากล่ะ
When he finds out Michael survived that job.
Yeah.
ตอนนี้ไมเคิลมันรอด อยู่นะเว้ย
What do you think happened?
แล้วคิดว่ามันรอดได้ไง
I knew what happened, I wouldn't be bemoaning these last ten years I've spent in ignorance.
แต่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกนึกว่ามันตายไปแล้วเมื่อสิบปีก่อน
Some say ignorance is bliss.
เลยไม่ได้สนใจ อ่ะ เออ
For a man with an interest, some may say obsession, with The secret truth kept hidden behind historical events?
งั้นเหรอ เออ บ่นอะไรไมเคิลวะเนี่ยขี่รถกันดี
That's a really weird thing to say.
กว่า อ๋อติดทำเตี่ยอะไรวะเนี่ย
I was trying to console you.
ก็พยายามพูดอยู่นี่ไงล่ะ
I don't need consolation. I need answers from that fat chump.
ฉันไม่ได้ ต้องการที่ปรึกษา ฉันต้องการคำตอบว่ามันรอดได้ยังไงอะไรเนี่ยหมูป่าหมาปุ่งหมูป่าป่ะอ่าหรือปิดวิทยุปิดไปก่อนแล้วกันนี่ย่านชนบทนี่ว่ะอาจอดโอเคถึงแล้ว
Get out of the car, Ron.
ผมก็จะลดส ลอน
I need time to think.
คิดอะไรหน่อยอะ
Run!
รอนวิ่งดิวะเออจบอ๋อนี่อ่ะโอ้โหบ้านแล้วนี่ก็หรูนะดูแบบวินเทจไงวินเทจอ้าวมีอะไรเต็มเลยโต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 เปิดเพลงหน่อยคันทรีไหมแนวคันทรีเนี่ยไม่มีอะไรเขียวๆเลยบ้านของหนุ่มเซอร์ไงบ้านของหนุ่มเซอร์หนุ่มเซอร์มาดเข้มเอเสร็จภารกิจสักทีในที่สุดเราก็ได้เล่นเป็นเทเวอร์สักทีนะครับโอเคไว้เล่นต่อคลิปหน้าแล้วกันใครมาฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าตาม step ตามท้องเรื่องที่เรารับเรียนมาจากวัดเส้าหลินนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าชวนมากันหน่อยตอนนี้อีกหนึ่งร้อยคนก็จะครบ
Speak!
สามร้อย ผู้ติดตามนะครับ
You know I don't like using...
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน
That business thing's been set up.
thank you